สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Better อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับทุกคนที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเรียน หรือชีวิตส่วนตัว หัวข้อในวันนี้ก็คือ ทำไมความล้มเหลวถึงเป็นแรงผลักดันสู่ความสำเร็จ หลายคนอาจจะกลัวการล้มเหลวหรือความล้มเหลวนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าความล้มเหลวนั้นมันสำคัญยังไง และมันสามารถเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไร ก่อนอื่นนะครับ ข้อมูลตรงนี้เป็นหลักการด้านการพัฒนาตนเองและจิตวิทยาเชิงบวก ซึ่งได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางจากนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญ ตัวอย่างเช่น คุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์นะครับ ที่พูดถึงเรื่องของการเรียนรู้และความล้มเหลวในหนังสือ Failing Forward หรือคุณไซมอน ซีเนกที่กล่าวถึงความสำคัญของความล้มเหลวในการสร้างแรงบันดาลใจ และคุณแคโรล ดเวกที่ศึกษาแนวคิดเรื่องของ Growth Mindset โดยอธิบายว่าการมองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ทำให้เราพัฒนาได้ดีขึ้น โอเคครับ หัวข้อที่หนึ่งครับ ความล้มเหลวให้บทเรียนที่สำคัญ เรามาเริ่มกันตรงหัวข้อนี้นะครับ ความล้มเหลวทำให้เราได้บทเรียนมากมาย หลายครั้งที่เราล้มเหลว เราจะเริ่มมองสิ่งที่เราทำผิดพลาดไป ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนที่ไม่ดีพอ การขาดทักษะ หรือความเข้าใจที่ลึกซึ้งไม่พอนะสิ่งเหล่านี้จะไม่ถูกเปิดเผยถ้าเราประสบความสำเร็จในการทำอะไรก็ตามแต่ทุกครั้ง มันเหมือนการสอบอะครับ ถ้าเราสอบผ่านทุกครั้ง เราอาจจะไม่รู้เลยว่าเราตอบผิดจุดไหน แต่ว่าความล้มเหลวเนี่ยแหละจะช่วยกลับมาเป็นบทวิเคราะห์นะฮะทำให้เรามีโอกาสปรับปรุงและพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเราเรียนรู้จากความล้มเหลวมากเท่าไหร่ เราก็จะเก่งขึ้นในทุกๆครั้งที่เราพยายามใหม่ ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากความสมบูรณ์แบบ แต่เกิดจากการปรับปรุงและแก้ไขอย่างต่อเนื่องนะครับ หัวข้อที่สองครับ ความล้มเหลวสร้างความแข็งแกร่งทางจิตใจ ความล้มเหลวไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอนะครับ แต่กลับสร้างความแข็งแกร่งทางจิตใจทำให้เรามีความยืดหยุ่นและมีความสามารถในการรับมือกับความท้าทายใหม่ๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ คนที่ไม่เคยล้มเหลวอาจจะไม่มีโอกาสฝึกฝนกับการเผชิญหน้ากับความผิดหวัง แต่คนที่ล้มเหลวและลุกขึ้นใหม่ พวกเขาจะมีจิตใจที่มั่นคงและเข้มแข็งมากกว่าเดิม โดยการล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้เราได้เรียนรู้ที่จะไม่กลัวความล้มเหลวอีกต่อไป เพราะเรารู้ว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเดินทาง เราที่เรียนรู้ที่จะอดทน รับมือกับความผิดหวังและสร้างความแข็งแกร่งในจิตใจที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาทุกอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ หัวข้อที่สามครับ ความล้มเหลวสร้างโอกาสในการทดลองแนวทางใหม่ๆ บางครั้งความล้มเหลวอาจจะเป็นสัญญาณว่าทางที่เราเดินอาจจะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดสำหรับเรา หรือเหมาะสมสำหรับเรา แต่เมื่อเราผิดพลาดเราล้มเหลว มันทำให้เราได้โอกาสที่จะกลับมาทบทวนแนวทางของเราใหม่ และเปิดโอกาสให้เราได้ทดลองวิธีการ หรือแนวคิดใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยคิดถึงมันมาก่อน เหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่ทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นอ่าคุณโทมัส เอวายดิสันนะครับ ที่เขาผลิตหลอดไฟใช่ไหมครับ อันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินชื่อ และก็สิ่งที่เขาทำมานะครับ เขาล้มเหลวเป็นว่าเล่นเลย นะฮะ แต่สุดท้ายแล้ว เขาก็ประสบความสำเร็จ ถูกต้องไหมครับ โดย ทุกครั้งที่เราทดลองใหม่อ่ะ เราอาจจะ พบเส้นทางที่นำไปสู่ความสำเร็จได้มากขึ้น หัวข้อที่สี่ครับ ความล้มเหลวเป็นตัวกระตุ้นความพยายามและแรงจูงใจ สำหรับบางคนนะครับ อาจจะทำให้รู้สึกท้อแท้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันสามารถเป็นแรงจูงใจที่ดีมากๆได้นะ ความล้มเหลวจะทำให้เรารู้สึกว่าเรายังไปไม่ถึงจุดที่เราต้องการ แต่ว่านี่แหละคือแรงผลักดันที่ทำให้เราอยากจะพยายามให้มันมากขึ้น มันเป็นเหมือนการท้าทายตัวเองว่า ถ้าฉันทำไม่ได้ในครั้งนี้ ฉันจะต้องทำให้ได้ในครั้งต่อไป โดยหลายคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะฮะ เราอาจจะไม่เคยรู้เบื้องหลังเหล่านั้น ว่าพวกเขาต้องผ่านความล้มเหลวมาแล้วหลายครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่าง คือพวกเขาไม่หยุดที่จะพยายาม พวกเขาใช้ความล้มเหลวเป็นแรงกระตุ้นให้เดินหน้าต่อ ดังนั้นอย่าให้ความล้มเหลวหยุดคุณได้นะครับ แต่จงใช้มันเป็นพลังที่ทำให้คุณพยายามมากขึ้นไป หัวข้อที่ห้าครับ ความล้มเหลวช่วยให้เราเห็นความสำเร็จในมุมใหม่ ความล้มเหลวทำให้เราเข้าใจคุณค่าของความสำเร็จมากขึ้นนะครับ เมื่อเราต้องผ่านความยากลำบาก ความท้าทาย และการล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความสำเร็จที่ได้มาหลังจากนั้น มันจะมีคุณค่าและมีความหมายยิ่งขึ้น เพราะเรารู้ว่าเราต้องผ่านอะไรมาบ้าง การที่เราได้ลิ้มรสความล้มเหลว ทำให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเองเมื่อเราสำเร็จ เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เรารู้แล้วว่าเราได้พยายามอย่างหนักและมีความอดทน ดังนั้นเมื่อคุณล้มเหลว ให้คุณคิดถึงความสำเร็จที่รออยู่ตรงหน้า คุณจะเห็นว่าความล้มเหลวมันทำให้ความสำเร็จมีคุณค่ามากขึ้นขนาดไหน หัวข้อที่หกครับ ความล้มเหลวสร้างการเติบโตและพัฒนาทักษะ ความล้มเหลวเป็นการฝึกฝนทักษะของเรานะครับ ทุกครั้งที่เราล้ม หรือผิดพลาด เรามีโอกาสที่จะได้ฝึกทักษะใหม่ๆ หรือปรับปรุงทักษะที่เราเองก็ยังไม่ชำนาญ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหา วางแผน การตัดสินใจ หรือการคิดเชิงกลยุทธ์ โดยทักษะเหล่านี้ไม่สามารถเรียนรู้ได้จากความจากการประสบความสำเร็จเพียงอย่างเดียว แต่ต้องเกิดจากการที่เราเจออุปสรรค กับตัวเอง และต้องหาทางแก้ไขมัน โดยทักษะการพัฒนาเหล่านี้ครับ ทำให้เราพร้อมรับมือกับปัญหาและความท้าทายครั้งต่อไปได้ดียิ่งขึ้น และนั่นแหละครับ คือการเติบโตที่แท้จริง และหัวข้อที่เจ็ด หัวข้อสุดท้ายนะครับ ความล้มเหลวช่วยให้เราอดทนและมีวินัยมากขึ้น โดยความอดทนและความมีวินัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ในการประสบความสำเร็จเลยก็ว่าได้ โดยความล้มเหลวสอนให้เรารู้ว่าไม่มีอะไรได้มาอย่างง่ายดาย เราต้องฝึกฝนครั้งแล้วครั้งเล่า ต้องอดทนต่อความยากลำบาก และต้องมีวินัยในการทำงาน เพื่อที่จะก้าวไปสู่จุดหมาย ความล้มเหลวทำให้เราเรารู้ว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นภายในทันทีหรือเกิดขึ้นภายในช่วงข้ามคืน แต่ต้องใช้เวลาและความพยายามที่สูงมาก ซึ่งทุกครั้งที่เราล้มเหลว มันสอนให้เรามีวินัยในการพัฒนาตนเอง ทำให้เรารู้ว่าการทำงานหนักและความสม่ำเสมอ เป็นกุญแจ ที่สำคัญที่สุดในการประสบความสำเร็จครับ และนี่ก็คือ เจ็ด หัวข้อนะครับ ที่ทำให้ความล้มเหลว เป็นแรงผลักดันสู่ความสำเร็จครับ โดยผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าความล้มเหลวจริงๆแล้วไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่กลับเป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้และเติบโต และทุกครั้งที่คุณล้มเหลวจงมองว่ามันเป็นบทเรียน และแรงผลักดันให้คุณพัฒนาตัวเองต่อไป ถ้าคุณชอบเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่ทางผมจะทำออกมาให้ในทุกๆวัน เพื่อสร้างสังคมและสร้างพลังบวกไว้ด้วยกัน โดยผมเชื่อว่าคุณจะเป็นคนที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ